โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับผมที่ผมได้รับมาครั้งล่าสุดจากการถอนเงินฟรีนะครับผมในส่วนของแอปหาเงินฟรีเพียงแค่เราเดินเนี่ยก็ได้รับเงินเข้า Truemoney Wallet แล้วนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนนะครับถอนเงินไปเพียงแค่1วันนะครับเงินเข้ากระเป๋า Truemoney Wallet เลยนะครับใครสนใจเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับช่องทางการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับผมไปที่ Play Store นะครับเขียนคำว่า Step Go นะครับดาวน์โหลดแอปนี้มาก่อนนะครับผมใครที่ยังไม่มีในเครื่องเนาะก็ไปดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยนะครับแอปนี้นะครับผมเล่นได้เพียงแค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับผมไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็กดเปิดแอปได้เลยนะครับผมโอเคนะครับพอเรากดเปิดแอปขึ้นมานะครับถ้าของใครขึ้นอนุญาตแบบนี้นะครับให้เรากดอนุญาตเนาะจากนั้นนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าเดินสร้างรายได้แลกก้าวเป็นเงินสดสร้างรายได้ด้วยการทำภารกิจนะครับก็ให้เรากดเริ่มทำเงินกันเถอะนะครับผมโอเคนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับยินดีด้วยนะครับคุณได้ 15,000 เหรียญทองนะครับผมเข้าสู่ระบบเพื่อรับเงินนะครับกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกช่องทางการสมัครจะเป็น Facebook หรือว่า Google ก็ได้นะตามที่เราสะดวกแล้วก็ถนัดเลยนะครับ Google เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Gmail หรือว่า Hotmail นั่นเองนะครับอีเมลในการสมัครนะครับจากนั้นนะครับผมตัวนี้เขาก็จะขึ้นว่ายินดีด้วยนะครับคุณได้รับ 15,000 เหรียญทองนะครับผมไปที่ถอนเงินก็ได้นะเราจะกากบาทปิดก็ได้นะครับผมถ้าเรากดไปที่ถอนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องทางการถอนเงินนะครับจำนวนเงินขั้นต่ำในการถอนเนี่ยอยู่ที่10 บาทนะครับสูงสุดอยู่ที่500 บาทเลยนะครับก็จะมี10 บาท30 บาท100 บาทแล้วก็200 บาทเนาะตามที่ผมได้ถอนเงินมาอยู่ที่30 บาทนั่นเองนะครับผมได้จริงแน่นอนนะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าหลักของแอปนั่นเองนะครับผมเมนูต่อไปนะครับที่เราจะต้องกดเข้าไปดูคืออะไรนะครับก็โอเคนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็ให้เรานะครับกดไปที่ของฉันนะครับด้านล่างขวามือนะครับกดเข้ามาปุ๊บนะครับจากนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันมีคำว่ากรอกรหัสเชิญนะครับกดเข้าไปเนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีรหัสเชิญนะครับผมก็กรอกตามนี้ได้เลยนะครับผมจะกรอกให้ดูนะครับผมนี่นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับกรอกรหัสตามนี้ได้เลยนะครับผมกรอกแล้วจะได้รับคะแนนอยู่ที่ 5,000 คะแนนเลยนะครับผมกรอกได้เพียงแค่ครั้งเดียวเนาะในส่วนของการกรอก ID คำเชิญนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมก็จะเป็นการใช้งานโดยการเดินนะครับผมเดินทุกก้าวนะครับมันจะนับก้าวจากการเดินนะครับพอเราเดินไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราจะได้จำนวนคะแนนนะครับหรือว่าจำนวนก้าวเดินของเรานะครับขึ้นตรงนี้นะเราสามารถกดปิดหน้าจอแล้วก็เดินได้เลยนะครับหรือว่าจะใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงนะครับเมื่อเราเดินหรือว่าเราเดินทางไปไหนนะครับหรือว่าตอนที่เราทำงานประจำเนี่ยเราก็สามารถเก็บใส่กระเป๋ากางเกงแล้วเราเดินไปเรื่อยๆมันก็จะนับก้าวของเราไปเรื่อยเนาะทุกก้าวที่เราเดินนะครับมันก็จะนับเป็นเงินให้เรานะครับผมพอมันขึ้นจำนวนก้าวเดินของเราแบบนี้แล้วเนี่ยเราสามารถแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนได้นะนี่ครับกดตรงนี้เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเป็นคะแนนตรงนี้นะครับผม เราจะได้รับคะแนนตรงนี้เนี่ยเอาไว้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet ได้นะครับเราก็สามารถเก็บคะแนนจากตรงนี้ได้อีกหนึ่งช่องทางเนาะเดี๋ยวผมจะทำการเปิดในส่วนของประวัติการถอนเงินให้ดูก่อนนะครับจากที่ผมได้รับเงินมาที่ 30 บาทนะครับจากการถอนเงินครับว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับกดมาที่ของฉันนะครับแล้วก็กดไปตรงคะแนนของเรานะครับตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะแล้วก็กดไปที่3ขีดด้านบนตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับผมก็เป็นประวัติการถอนเงินนะครับที่ผมได้ทำการถอนหรือว่าใช้คะแนนแลกเปลี่ยนจากแอปนี้ไปนะครับเข้า True Money Wallet จำนวน 30 บาทนะครับก็คือทดลองถอนดูเนาะว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะครับซึ่งมันจ่ายจริงนะครับถอนไปเมื่อวันที่4นะครับผมได้รับเงินวันที่5นะครับเพียงแค่1วันนะครับได้เงินเลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานกันต่อนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะครับในหน้าแรกเนี่ยทำอะไรยังไงบ้างนะครับผมตรงนี้เราสามารถเก็บคะแนนจากการเดินของเราได้นะครับผมอันนี้ผมก็เดินไปที่61 ก้าวนะก็เดี๋ยวยังไม่แลกนะครับผมจะเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะครับต่อไปนะครับผมตรงคำว่าด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับผมด้านบนซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดเช็คอินนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานของแอปได้นะครับกดเช็คอินเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมได้ในแต่ละวันไปนะครับผมตรงนี้เลยนะต่อไปนะครับเหรียญทองที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถกดรับคะแนนได้นะครับผมกดเข้าไปนะครับนี่ครับรับคะแนนได้เรื่อยๆเลยนะครับกดได้เลยนะครับถ้ามันกดไม่ได้ก็คือมันจะไม่มีเหรียญขึ้นนะครับกดเข้าไปแบบนี้นะครับผมเพื่อที่จะเก็บคะแนนฟรีนั่นเองนะครับแต่ถ้าเรานะครับอยากจะรับคูณ2นะครับเราก็กดรับคูณ2ได้ตรงนี้เลยนะครับผมไม่ยากนะครับผมทุกคนนะครับกดรับได้เลยนะกดรับเรื่อยๆนะครับถ้ามันขึ้นให้กดเราก็กดไปนะครับอันนี้มี334คะแนนผมก็จะกดอันที่มันเยอะที่สุดนะครับผมเก็บไปเลยนะครับต่อไปนะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จะมีการชวนเพื่อนนะครับผมเราสามารถกดชวนเพื่อนต่อได้เนาะการเชิญเพื่อนหรือว่าการชวนเพื่อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนที่เราสนิทนะครับเราสามารถแนะนำใครก็ได้ทุกช่องทาง Facebook Twitter Line YouTube TikTok Instagram นะครับได้หมดทุกช่องทางขึ้นอยู่กับความสามารถของเราในการเชิญเพื่อนต่อนะครับเราไม่เชิญเพื่อนเนี่ยถอนเงินได้ไหมถอนได้นะครับแต่มันจะใช้เวลานานนะครับแต่ถ้าเราเชิญเพื่อนด้วยนะครับมันก็จะได้เงินเร็วขึ้นได้เงินเยอะขึ้นนั่นเองนะครับการเชิญเพื่อนก็กดเชิญทันทีตรงนี้เลยแล้วเราก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปแนะนำหรือว่าไปโพสต์ตามช่องทางต่างๆได้เลยนะครับรับรางวัลอย่างไรจากการเชิญเพื่อนนะครับข้อที่1นะครับแชร์ให้เพื่อนจากนั้นนะครับเพื่อนสำเร็จการดาวน์โหลดและก็ลงทะเบียนนะครับเราจะได้รับคะแนนอยู่ที่ 20,000 คะแนนนะครับถ้าเพื่อนสมัครเรียบร้อยแล้วจากการดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเราเนาะเราจะได้รับ 20,000 คะแนนนะครับข้อที่2นะครับเพื่อนนะครับลงทะเบียนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับให้เพื่อนของเราเนี่ยเดินให้ครบจำนวน 2,009 นะครับผม 2,009 เราจะได้รับ 50 เพชรนะครับข้อที่3นะครับให้เพื่อนของเราเนี่ยเดินนะครับเดินติดต่อกันนะครับ3วันนะครับผม3วันนะครับจะต้องเดินให้ครบจำนวน 2,000 ครั้งนะครับ 1,900 เราจะได้รับเพิ่มอีก 60,000 นะครับผมนี่คือกฎของการเชิญเพื่อนนะครับผมต่อไปนะครับผมตัวนี้ก็จะมีภารกิจนะครับให้เราทำนะครับทั้งหมด 3 อันเนาะกดเข้าไปนะครับสำหรับวงล้อนำโชคนะครับตรงนี้จะเป็นการหมุนวงล้อนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนทั้งหมด 10 ครั้งเราก็กดเริ่มแค่นี้เองนะครับในการเล่นนะครับหมุนไปเลยนะครับเพื่อที่จะเก็บคะแนนได้รับมาที่ 30 เหรียญทองนะครับเราก็กดรับรางวัลคูณ 2 ได้เนาะถ้าเรากดรับนะครับผมประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นการขูดแผ่นป้ายนะครับหรือว่าขูดบัตรตรงนี้มีเงินรางวัลนะครับอยู่ที่100 ดอลลาร์เลยนะครับถ้าเรานะครับทำการนะครับเปิดเจออันนี้ 6 อันนะ6 อันเรารับเลย100 ดอลลาร์ก็ประมาณ 3,500 บาทนะครับถือว่าเยอะมากวิธีการเล่นก็นี่เลยนะครับขูดแผ่นป้ายแบบนี้นะครับผมซึ่งมันทำได้แค่ 20 ครั้งนะครับผมอันนี้ผมได้รับคะแนนมาอยู่ที่ 80 คะแนนนะครับผมจากการขูดแผ่นป้ายเมื่อกี้นะครับเราก็ทำการขูดแผ่นป้ายตรงนี้ไปเลยนะครับนี่ครับหารูปไดโนเสาร์6 อันเนาะอันนี้ผมเจอ 4 อันนะครับผมได้มาที่ 120 เหรียญทองถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะเราก็เก็บฟรีแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับผม ลองเล่นดูได้นะครับต่อไปนะครับผมเรามาดูว่าเราจะทำเงินได้อย่างไรต่อนะครับในส่วนของการหาคะแนนเนาะต่อไปนะครับ super slot นะครับสำหรับ super slot ตรงนี้จะเป็นการหมุนวงล้อเหมือนกันเนาะจะได้รับคะแนนเหมือนกันนะครับตรงนี้ไม่ได้ลงทุนนะสำหรับสล็อตตรงนี้นะครับอันนี้ผมมีคะแนนขึ้นมาเพิ่มอีก 80 คะแนนเลยนะครับเราก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับนี่คือหลักการวิธีการเล่นนะครับต่อไปก็เป็นภารกิจทั่วไปนะครับเราสามารถทำได้นะวิธีการทำนะครับก็ให้เรากดด้านหลังตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปดูว่าภารกิจนี้ทำแบบไหนอย่างไรนะครับเขาให้เราทำอะไรแล้วก็กดเข้าไปทำตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองแล้วก็เพชรนะครับผมเห็นไหมตรงนี้นะครับผมต่อไปนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมทำตามที่เขาให้เราทำเลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันมีการเชิญเพื่อนนะครับผมเห็นไหมก็สามารถไปเชิญเพื่อนได้นะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับ50เพชรนะครับผมก็ลองไปเชิญเพื่อนดูเนาะต่อไปนะครับผมคำว่ารายงานนะครับรายงานตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการเดินของเรานะครับเขาก็จะรายงานเฉลี่ยให้เราดูว่าวันนี้เราเดินไปเท่าไหร่เดินไปกี่ก้าวนะครับผมเราก็สามารถกดดูตรงนี้ได้เนาะตรงนี้จะเหมือนกับปฏิทินเลยนะครับมีในแต่ละวันให้เราดูเนาะผมเริ่มใช้งานตั้งแต่วันที่3นะครับวันที่4นะครับผมแล้วก็วันที่5วันนี้ผมก็ยังใช้งานนะครับต่อไปนะครับผมการถอนเงินนะครับเราจะถอนเงินตรงไหนอย่างไรสำหรับคนที่ยังไม่เคยถอนเงินนะครับก็ให้เรากดมาที่ของฉันนะครับแล้วก็กดไปที่คะแนนของเราเลยนะครับมันจะมีคำว่าถอนเงินเนาะการถอนเงินนะครับผมขั้นต่ำที่10 บาทนะครับ10 บาทเนี่ยคุณจะต้องมีคะแนนเหรียญทองอยู่ที่ 120,000 คะแนนนะครับแล้วก็300 เพชรในการถอนเงิน10 บาทนะครับจำนวนเพชรเนี่ยหาได้จากการทำภารกิจรายวันเลยแล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับเราก็สามารถไปเชิญเพื่อนได้เพื่อที่จะหาเพชรนะครับถอนเงิน30 บาทนะครับผมถอนไปแล้วเนาะมันก็หายไปถูกตัดไปนะครับเหลือเป็น10 บาท100 บาทแล้วก็200 บาทแล้วก็500 บาทในการถอนเงินนะครับ100 บาทเนี่ยคุณจะต้องมี600 เพชรเลยนะถือว่าเยอะมากนะครับ200ก็600 เพชรนะครับ500 บาทก็600 เพชรนะครับผมแต่จำนวนคะแนนเหรียญทองเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม PayPal นะครับขั้นต่ำ2 ดอลลาร์นะครับคุณจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ 1,200,000 คะแนนนะครับ500 เพชรนะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 20 ดอลลาร์เลยนะครับเราก็สามารถเลือกช่องทางการถอนได้ True Money Wallet เนี่ยจ่ายจริงแน่นอนนะครับในส่วนของแอปนี้นะใครที่อยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของ Step Go นะครับเป็นการเดินออกกำลังกายหรือว่าจะวิ่งก็ได้เมื่อเราเคลื่อนที่ก้าวเดินไปข้างหน้าเนี่ยมันก็จะนับก้าวให้เรานะครับถ้าใครชอบการหาเงินฟรีแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ